สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันที่น้องอุ่นใจเนี่ยไม่มีเรียนออนไลน์นะคะ แม่จ๋านะคะก็เลยจะพาน้องอุ่นใจนะคะ ไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่งรถชมวิวกันไปก่อนเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าทางเข้าซาฟารีปาร์คนะคะ เป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ อยู่ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
อันเจนนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ วันนี้นะคะแม่จ๋านะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวที่ไหนคะ
เฮ้ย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 รถไฟไปแล้ว
มาเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะ เป็นซาฟารีปาร์คนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ เดี๋ยวมีสัตว์อะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ
แม่คะ
ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็น information นะคะ หรือว่าประชาสัมพันธ์นะคะ มีสถานที่ขายบัตรนะคะ โดยบัตรนะคะจะแยกเป็นบัตรเด็กแล้วก็บัตรคนโตนะคะ บัตรเด็กสีเขียวนะคะ ราคาคนละ 100 บาทนะคะ แล้วก็บัตรผู้ใหญ่นะคะ จะราคา 200 บาทนะคะ ต่อคนนะคะ โดยที่นี่นะคะสามารถนำรถนะคะเข้ามาชมสัตว์เองได้นะคะ แต่ว่าทางสวนสัตว์เนี่ยจะไม่ได้ รับผิดชอบค่าเสียหายให้เรานะคะ ในกรณีที่ถ้ามีสัตว์เดินชนหรือเกิดรอยขีดข่วนนะคะ แต่ที่เราพากันมากันวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะ save เด็กๆนะคะ แล้วก็ save ตัวเองนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ให้ขึ้นรถบัสนะคะ เป็นของทางสวนสัตว์เองนะคะ ให้ขึ้นรถบัสไปได้ ทางรถบัสเนี่ยเขาก็จะมีให้ซื้ออาหารเพิ่มขึ้นไปได้นะคะ เพื่อที่จะให้น้องยีราฟ น้องกวางเนี่ย
เอามาชุดหนึ่งก็ได้ 250เอามาชุดหนึ่งก็ได้
สามารถเข้ามาทานอาหารบนรถได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอารถเข้าไปเองเนี่ยเราจะไม่สามารถนำอาหารขึ้นรถไปได้นะคะ
เพราะเราต้องรีบใช้ไงถ้าเราสั่งนู้นมันก็หลายวันไง
เราจะต้องอยู่กันบนรถนะคะ
อืม
แล้วก็ห้ามรถกระจกนะคะ
เอามาชุดหนึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีสัตว์อะไร
แม่
เออ
บ้าง
อันนี้โดนลิง
อะแดปเตอร์ตัวหนึ่ง
อืม
แม่
อาจารย์โต้ง
แล้ว
ใช่ค่ะโอ้เขานอนใช่ไหม
กันแสงให้มันออกข้างหลังเลย
แม่เขา
มันจะได้ตั้งได้เรื่องของเรื่อง
กินนี่นะ
ขับรถเข้ามากันในโซนแรกเลยนะคะก็จะเป็นนี่เลยโซนของน้อง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้เรื่องกัน
นั่งไงอีกตัวหนึ่งอยู่
กวางนะคะ
เอามาก่อนเอามาก่อน
หลากหลายมากเลยนะคะ
ไม่มีปัญหา ครับผม
หลากหลายสีหลากหลาย
โอ้โห
ครับ
พันธุ์นะคะ แล้วก็เยอะพอสมควรเลยค่
แม่นี่คนนี้ได้สิ
ตา
ะ
แม่จ๋า
จ้าลูก
อีกตัวหนึ่งอยู่ในฟาร์ม
ที่เห็นรถวิ่งอยู่นั่นนะคะก็คือจะเป็นรถบัส
อืม
แม่
นะคะของทาง
อีกตัวหนึ่งอยู่ในฟาร์ม
สวนสัตว์นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะ
โอ้อยู่ใน
นอนตรงเห็นไหม
สามารถเปิด
ฟาร์ม
นี่เนี่ยมาทางนี้แล้วพี่อุ่นเนี่ยพี่อุ่น
กระจกนะคะแล้วก็ให้
เขาเอาเข่ามาทางนี้แล้ว
นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะแหย่อาหารโยนอาหารลงมาให้สัตว์ได้นะ
อย่ามาชนกระจกพ่อนะลูกเอ้ย
ใช่อย่ามาเจนกระจกพี่นะเอ้ย
คะ เดี๋ยวมาดูโซนนี้นะคะ โซนต่อไป นี่ค่ะ โซนของน้องหมีดำนะคะ
นี่ของมีนะแม่จริง
เห็นน้องหมีไหมคะที่อยู่ด้าน
อืม
เฮ้ย
บนโขดหินด้านบนนะคะ
อย่ามาเจนกระจกพ่อนะ
แล้วก็จะมีอยู่ในโพรง
บูไปแล้ว ตัวแม่ไปแล้ว
ด้านในอีกหนึ่งตัวนะคะ
ไหน อืม
อันนี้เป็นโซนของน้องหมี
อะไร
หมูตัวดำๆนี่ไงลูก
นี่คน น่าน่า หมี
มีภาษาอังกฤษว่าไง
นี่คนมาเข้าแก้แล้ว
Bear
แม่นะจริงอุ้ยนั่นไงนี่ไงเราสวนจะกระจกเราแล้ว
<laughs>
ไหนลูก
กำลังจะกระจกหนูของหนูเร็วนี่พ่อ
เดี๋ยว
คะแม่นะหมี
ครับ ค่ะหมี
อ๋อในกระจก
เขาบอกว่าห้าม เปิดกระจกไปหาสัตว์เหรอนี่คน
ใช่ค่ะ
ใช่
บานเบเตล
นอนอยู่ในถ้ำนั้นอีกตัวหนึ่งหมีอ่ะ
แม่เป
ใช่นอนอยู่ในรูนั่นเลยอ่ะ
นะเนเจการเจ้าปีนะ
โอ้โชคดีนะ
มีลูกอยู่ในนั้นเหรอ
เขาน่าจะแบ่งเป็นโซนๆอันนี้น่าจะเป็นพวกกวางแล้วก็หมี
อืม ใช่ อืม
เลย
พ่อเห็นเสือแล้วเสือเดินอยู่ตรงนู้นแล้ว
เอาเลย
ต้องข้ามไปฝั่งนู้น
หนูมองไม่เห็นเสือเลย
ยังเดี๋ยวก่อน
จ้าแม่แม่นะ อะไรเจ๊
น้องดีใจไหม
เจ๊
น้องดีใจบ่
มาเข้าแก้แล้ว นี่คนมาหน้าตาจริง
อืม
ใช่ นี่คนหนูน่าจีนี่ข้างนี้
นักเลงด้วยเดินไม่หลบทางด้วยเออ
มันแค่ มันเล่นกับเราสนุก
ใช
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
่
คลิปนี้นะคะเราจะพักกันเพียงเท่า
พ่อค่ะพ่อ
หล่อเท่
นี้นะคะสำหรับโซนของน้องกวาง
ผมเสือโคร่ง
เสือหุ้ม
นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะพา
เบงกอ
โก้
เข้าไปที่โซนเสือโคร่งนะคะ
เบงกอ
เสือโคร่งเบงกอลนะคะ
ใช่ปิดประตูไว้เนี่ยไม่ให้เสือออกไงนู่นนะเสือเดินอยู่นู่นนะ
ก่อนจากกันนะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะและก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะ
บอก นู่น ตัวมันเลอะเทอะเลย
และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่เลย
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย